หน่วย หิน ดิน ทราย ชั้นอนุบาลสาม โรงเรียนวัดบุญนาค สพประยองเขตสอง สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเรามาเรียนรู้กันในหน่วย หินดินทรายค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าหินดินและทรายเกิดมาจากอะไรกันนะ หินดินและทรายเกิดมาจากธรรมชาติ ซึ่งอยู่บนโลกกลมๆที่เราอาศัยอยู่นั่นเองค่ะ หินดินและทรายเป็นสิ่งไม่มีชีวิต มีลักษณะแตกต่างกันไป เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะว่า ดินหินและทรายแตกต่างกันยังไงค่ะ ไปกันเร็ว หิน คือมวลของแข็งบนเปลือกโลกที่ประกอบไปด้วย แร่ชนิดเดียวกัน หรือหลายชนิดรวมตัวกันอยู่ตามธรรมชาติ เนื่องจากเปลือกโลกมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นหินจึงมีการแปรสภาพถูกทำลายหรือเกิดขึ้นใหม่ได้ ลักษณะของหิน หินมีเนื้อแข็ง หินที่พบอาจมีลักษณะแตกต่างกันในเรื่องของสี เนื้อหิน รูปร่างของหิน ซึ่งขึ้นอยู่กับชนิดของหินนั้นๆ เห็นไหมล่ะคะเด็กๆ ว่าหินกลมๆที่เราเห็นกันนั้น มันแตกต่างกันยังไง ดิน เกิดจากการสลายตัวของหินและแร่ธาตุต่างๆ ผสมคลุกเคล้ากับอินทรีย์วัตถุ ซึ่งปกคลุมผิวดินโลกอยู่เป็นชั้นบางๆ เป็นวัตถุที่ค้ำจุนการเจริญเติบโตและการทรงตัวของพืช ดินยังประกอบไปด้วยแร่ธาตุมากมายหลายชนิดเลยนะคะ ชนิดและลักษณะของดิน ดินมีทั้งหมดสามชนิดประกอบด้วย หนึ่ง ดินร่วน จะอุ้มน้ำได้ดีและมีแร่ธาตุจำเป็นต่อพืช สอง ดินเหนียว เป็นดินที่มีตะกอนละเอียดอุ้มน้ำได้ดี มีแร่ธาตุจำเป็นต่อพืชเช่นกัน สาม ดินทราย มีตะกอนขนาดใหญ่ อุ้มน้ำได้ไม่ดีนัก และมีแร่ธาตุจำเป็นต่อพืชน้อย ทราย ทราย ความหมายคลุมไปถึงหิน หรือแร่ธาตุต่างๆ ที่ถูกบดให้เป็นเม็ดเล็กๆ ร่วนไม่เกาะกันแน่น สามารถมองเห็นเม็ดทรายได้ด้วยตาเปล่า ส่วนใหญ่เราจะพบทรายบริเวณชายหาดทะเล ชนิดของทราย ทรายยังแบ่งตามลักษณะได้สามชนิด คือ ทรายหยาบ ทรายละเอียด และทรายขี้เป็ด ทรายหยาบใช้ในงานก่อสร้างทั่วๆไป ทรายละเอียดใช้ในงานฉาบปูนตกแต่งผิวให้เรียบ และทรายขี้เป็ดใช้เป็นทรายถมที่นั่นเองจ้า ต่อไปเรามาฟังประโยชน์ของหินดินทรายกันนะคะ ประโยชน์ของการใช้หิน ดิน ทราย ดินสามารถนำมาเพาะปลูกพืชและต้นไม้ได้ หินสามารถนำมาประดับตกแต่งบ้าน ทำถนน ทำกำแพง ทราย เด็กๆสามารถนำมาเล่นทำเป็นบ่อทราย และนำมาปั้นเป็นหุ่นตุ๊กตา และยังเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ทะเลเช่น ปูลม ปูเสฉวน นอกจากนี้ ประโยชน์ของหินดินทรายยังมีอีกมากมายเลย เด็กๆลองช่วยคุณครูคิดหน่อยสิคะ ว่าประโยชน์ของหินดินทรายมีอะไรอีกบ้าง ก่อนจบหน่วยหิน ดิน ทราย เด็กๆและผู้ปกครองที่น่ารัก มาช่วยคุณครูตอบคำถามน่ารู้หน่อยนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่หน่วยต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ